วัสดีค่ะกุ๊กนะคะจากเพจแกะกราฟกับกุ๊กนะคะวันนี้กุ๊กจะมาสอนวิธีการใช้คำสั่งสำหรับคนที่เทรดสินค้า TFEX ในประเทศไทยหรือสินค้าฟิวเจอร์ในตลาดไทยนะคะ จำพวกคำสั่ง แบ่งเป็น2กลุ่มค่ะก็คือจะแบ่งเป็นกลุ่มคำสั่งประเภทการกำหนดราคานะคะก็จะมีตัว ATO LIMIT MP-MKT MP-MTL นะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะคือกลุ่มคำสั่งประเภทการกำหนดระยะเวลาที่ให้คำสั่งนั้นคงอยู่ค่ะก็จะมีคำสั่ง cancel day date FOK fill or kill นะคะแล้วก็ IOC นะคะแล้วก็ iceberg อีกอันหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละคำสั่งเนี่ยใช้การยังไงเนื่องจากคลิปนี้นะคะรายละเอียดคำสั่งมันมีเยอะมากดังนั้นกูจะขอแบ่งคลิปเป็นต่อเนื่องกัน2 EP นะคะโดยคลิปแรกเนี่ยจะเป็นรายละเอียดเงื่อนไขของราคาก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันใช้งานยังไง
เปิดมาที่หน้าจอ Streaming นะคะ จะมี 2 กลุ่มคำสั่งค่ะที่ผู้เทรด TFEX ต้องทำความเข้าใจค่ะ คือกลุ่มคำสั่งบนเงื่อนไขของราคาค่ะ ตัวกลุ่มคำสั่งบนเงื่อนไขของราคาเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งหลัง price เราสามารถเลือกส่งคำสั่งบนเงื่อนไขราคาที่เราอยากจะกำหนดได้ อันนี้คือมิติแรกค่ะ ทีนี้ถ้าเรากดตรง COND เนี่ยค่ะ เราจะเห็นตรง validity ตำแหน่ง validity เนี่ยเราสามารถกำหนดกลุ่มคำสั่งบนเงื่อนไขของเวลาได้อีก กลุ่มคำสั่งบนเงื่อนไขของเวลาหมายความว่ายังไง หมายความว่าคำสั่งที่เราส่งไปเนี่ยค่ะ เราอยากให้คำสั่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะแถบยาวทั้งแถบเนี่ยค่ะคงอยู่จนถึงเมื่อไหร่เรากำหนดได้ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเล่าถึง 2 มิติบนการส่งคำสั่งคืออันแรกมิติบนเงื่อนไขของราคา และมิติของเงื่อนไขของเวลานะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าในแต่ละคำสั่งใช้ยังไงบ้าง
ไปดูที่กลุ่มคำสั่งแรกก่อนนะ กลุ่มคำสั่งที่กำหนดเงื่อนไขของราคานะคะอันแรกค่ะคือ limit คำสั่ง limit คืออะไรคำสั่ง limit คือคำสั่งที่เราระบุราคาและปริมาณที่แน่นอน หมายความว่าเราเป็นคำสั่งที่เราจะกำหนดราคาที่เราต้องการราคานี้เท่านั้นนะคะ วิธีการส่งคำสั่งค่ะกุ๊กส่งให้ดู ถ้าเราจะส่งคำสั่งเล่นฝั่งขึ้น เราจะใช้คำสั่ง long แล้วก็ใส่ชื่อซีรีส์เข้าไปค่ะ S50M23 ใส่จำนวนสมมุติกุ๊กยกตัวอย่างให้ดูเป็น 1 สัญญา เราอยากลองเล่นขึ้นที่ราคา 920 ก็กดคำสั่งเข้าไปค่ะ เราจะเจอ order confirmation คำสั่งเขาจะทวนให้ว่าเราเปิด long นะ ปริมาณ 1 สัญญานะ ราคา 920 นะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจประเภทคำสั่ง Auto Position เนี่ยค่ะ ลองเข้าไปย้อนดูคลิปด้านบนกูเคยทำไว้อยู่นะคะว่า Auto Position ใช้ยังไง แล้วพอเรากดคำสั่ง long เข้าไปเนี่ยค่ะคำสั่ง Limit จะเป็นคำสั่งที่เราระบุราคาที่แน่นอนนะคะสั่งต่อไปนะคะคำสั่ง ATO หรือย่อมาจาก at the open นะคะคำสั่งนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่เราส่งได้เฉพาะช่วงเวลา pre open ของทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงตอนบ่ายนะคะกุ๊กยกตัวอย่างคำสั่งให้ดูสมมุติกุ๊ก long ส่งคำสั่งไปเนาะ long Series M 1 สัญญาที่ ATO นะคะ ตอนนี้ตลาดใกล้เปิดพอดี อีกประมาณ 1 นาทีนะคะ ถ้าเราส่งคำสั่งเข้าไป จะขึ้นทวนคำสั่งว่า long auto 1 สัญญาที่ ATO immediate or cancel นะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าเดี๋ยวถ้าตลาดเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยคำสั่ง ATO ก็จะใช้ไม่ได้แล้ว รออีกประมาณ 30 วินะคะ เดี๋ยวจะเห็น ความหมายของ ATO ขยายความให้นิดนึง มันแปลว่าเราจะเอาออเดอร์ทุกราคาของราคาเปิด แปลว่าถ้าเราจะเล่น long แปลว่าเราจะเล่น long ทุกราคาเลย ไม่ว่ามันเปิดราคาไหนเราจะเอาราคานั้นนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกประมาณ 6 วิ เนี่ย match แล้ว มาดูที่คำสั่ง MP-MKT กันบ้างนะคะ ตัว MP-MKT เนี่ยค่ะ มันคล้ายๆ Market Price แบบเดิม ตรงที่ว่าตัวคำสั่ง MP มันจะเป็นคำสั่งที่เราจะเคาะขวาหรือเคาะซ้ายอะทุกราคาเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะกุ๊กยกตัวอย่างนะ ตอนเนี้ย offer อยู่ 921 เนี่ย ตอนนี้มันขยับไปมานะคะ มัน 921.3 ถึง 921.7 มันมีประมาณไม่ถึง 100 คอนถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่ากุ๊กจะเคาะ long 100 คอน 100 คอน แล้วกุ๊กกดคำสั่งไปเนี่ย มันจะกวาดเอาทุกราคาจนครบ 100 คอน ความแตกต่างของ MP-MKT กับ MP เก่า คือตัว MP-MKT เนี่ย ถ้า offer มีไม่พอ 100 คอนเนี่ยในทุกราคานะ ทุกระดับราคานะคะ มันจะ cancel ที่เหลือนะคะ อันนี้คือ MP-MKT ส่วนตัว MP-MTL เนี่ยค่ะ มันต่างจาก MP-MKT ตรงที่ว่า MP-MTL เนี่ย มันจะเอาแค่ราคาที่ดีที่สุดราคาแรก ถ้าได้ไม่ครบปริมาณที่ต้องการ มันจะเป็นการ bid ตั้งรอ ดังนั้นตัว MP-MTL ก็น่าจะใช้ได้ปลอดภัยมากกว่านะ MP-MKT นะคะ โอเค อันนี้ก็ครบถ้วนคำสั่งทั้ง 4 คำสั่ง เดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดูกันบ้างว่า ถ้าเราจะกำหนดคำสั่งเป็นเงื่อนไขของระยะเวลาบ้าง มันจะตั้งยังไงได้บ้าง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการส่งคำสั่งบนเงื่อนไขของราคาค่ะสำหรับผู้ที่เทรด TFEX หรือเทรดสินค้าฟิวเจอร์ในไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่ EP 2 กันต่อค่ะ ว่ามันจะมีคำสั่งอีกประเภทหนึ่ง คืออันนี้ค่ะคำสั่งที่เรากำหนดบนเงื่อนไขของเวลาที่ให้คำสั่งนั้นยังคงอยู่อ่ะมันมีอะไรแล้วมันใช้ยังไงบ้าง ติดตาม EP ถัดไปได้เลยนะคะ